โครงการ Market Avenue แจ้งวัฒนะ ราชพฤกษ์ ตั้งอยู่ในจังหวัดนนทบุรี ซึ่งมีรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนสูงที่สุดของประเทศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดินทางได้สะดวกสบายใกล้รถไฟฟ้าสายสีชมพู และศูนย์การค้าขนาดใหญ่ โครงการ Market Avenue แจ้งวัฒนะ ราชพฤกษ์ เดินทางเข้าถึงได้สะดวกจากถนนชัยพฤกษ์และถนน สามสี่ห้า รายล้อมด้วยชุมชนขนาดใหญ่ที่มีศักยภาพในการจับจ่ายใช้สอย ปัจจุบัน ทำเลที่ตั้งโครงการได้มีการปรับเพิ่มศักยภาพของพื้นที่ตามผังเมืองนนทบุรี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากเดิมพื้นที่สีเขียวประเภทชนบทและเกษตรกรรม เป็นพื้นที่สีเหลืองประเภทที่อยู่อาศัยหนาแน่นน้อย การเดินทางเข้าสู่โครงการจากบริเวณห้าแยกปากเกร็ด ใช้ถนนชัยพฤกษ์ข้ามสะพานพระรามสี่ หรือใช้ถนน สามสี่ห้า เลี้ยวเข้าสู่ถนนหอการค้าไทย ซึ่งบริเวณโดยรอบนี้มีการพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์ มูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสนล้านบาท โดยในพื้นที่บริเวณถนนหอการค้าไทย มีการพัฒนาโครงการต่างๆ จาก developer รายใหญ่ มูลค่ารวมกว่า สี่หมื่น ล้านบาท โครงการ Market Avenue แจ้งวัฒนะ ราชพฤกษ์ พัฒนาเป็นอาคารพาณิชย์ พักอาศัย สาม ชั้นครึ่ง รายล้อมด้วยโครงการพักอาศัยระดับพรีเมียม ด้วยแนวคิด Business Avenue โดยนำกลิ่นอายรูปแบบสถาปัตยกรรม จากเมืองลอนดอน ประเทศอังกฤษ มาประยุกต์ใช้ในโครงการ โครงการ Market Avenue แจ้งวัฒนะ ราชพฤกษ์ ย่านการค้าแห่งใหม่ สไตล์ลอนดอน โดดเด่นด้วยหอนาฬิกาบิ๊กเบนจำลอง และสวนส่วนกลางขนาดใหญ่ การออกแบบพื้นที่ด้านหน้าอาคาร สไตล์ลอนดอน Walking Street ให้ลูกค้าได้เลือกรังสรรค์พื้นที่ในการทำการค้าในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟ ร้านขายเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย ร้านขายสินค้าสัตว์เลี้ยง เป็นต้นโครงการ Market Avenue แจ้งวัฒนะ ราชพฤกษ์ ย่านการค้าแห่งใหม่ สไตล์ลอนดอน โอกาสการลงทุนทางธุรกิจบนถนนหอการค้าไทย